เพชรเม็ดที่เก้า อู่ข้าวอู่น้ำ แหล่งแร่ทองคำ ถ้ำงามน้ำตก มรดกผ้าไทย อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ มีอาณาเขตติดกับอำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร อำเภอเมือง และอำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ เขตปกครอง ห้า ตำบล องค์การบริหารส่วนตำบล ห้า แห่ง เทศบาลตำบล สอง แห่ง หกสิบสี่ หมู่บ้าน หนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้าสิบสาม หลังคาเรือน ประชากรกลางปีตามทะเบียนราษฎร์ สามหมื่นห้าพันหกร้อยสิบสาม คน ชาย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คน หญิง หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบหก คน โรงพยาบาลชุมชน หนึ่ง แห่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล แปด แห่ง ร้านขายยาบรรจุเศษ หก แห่ง มีเภสัชกรประจำ สอง แห่ง วัด ยี่สิบแปด แห่ง มัสยิด หนึ่ง แห่ง โบสถ์ สาม แห่ง นับถือศาสนาพุทธ ร้อยละเก้าสิบเก้า โรงเรียนประถม ยี่สิบเอ็ด แห่ง โรงเรียนมัธยม สอง แห่ง ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย หนึ่ง แห่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สิบสาม แห่ง ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ ภายใต้อำนวยการนายสุเทพเบียดี นายอำเภอวังโป่ง นายสมศักดิ์แต่งยามา สาธารณสุขอำเภอวังโป่ง ขอนำเสนอผลการดำเนินงาน การบำบัดฟื้นฟู ผู้ใช้ยาเสพติดโดยมีชุมชนเป็นฐาน เป็นประเด็นหลักการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอวังโป่ง โดยมีวิสัยทัศน์ วังโป่งน่าอยู่ ผู้คนสุขภาพดี ภาคีเข้มแข็ง ได้ดำเนินการตามกระบวนการ โดยมีคณะกรรมการตามคำสั่งอำเภอวังโป่งในการขับเคลื่อน มีการประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน ประชุมเชิงปฏิบัติการ การทำความเข้าใจสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน โดยการประชาคมตามรูปแบบ เอ ไอ ซี ให้กับผู้นำชุมชน และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ให้ทราบถึงขอบเขตและหน้าที่ในการปฏิบัติงานในการดำเนินงานตามขั้นตอน และวางแผนดำเนินการเอ็กซเรย์เพื่อจำแนกกลุ่มเสี่ยง และจัดกิจกรรมตามกระบวนการการบำบัดฟื้นฟู โดยมีชุมชนเป็นฐานในการค้นหาคัดกรองและส่งต่อดำเนินการหมู่บ้านนำร่อง หนึ่งสถานบริการ หนึ่งหมู่บ้าน จำนวน เก้า หมู่บ้าน จากการคัดกรองมีผู้เข้ารับการบำบัดจำนวน ห้าสิบสี่ ราย บันทึกในระบบบสต ห้าสิบสอง ราย เป็นผู้บำบัดซ้ำ สอง ราย โดยแยกข้อมูลตามหน่วยบริการดังนี้ โรงพยาบาลวังโป่ง สิบเจ็ด ราย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลซับเปิบ สอง ราย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดงหลง สี่ ราย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลน้ำอ้อม หก ราย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังกระดาษเงิน ห้า ราย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังสาร สาม ราย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังหิน สิบหก ราย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลด่านช้าง สอง ราย เพศชายร้อยละ แปดสิบเจ็ด จุดห้าศูนย์ เพศหญิงร้อยละ สิบสองจุดห้าศูนย์ พบมากในช่วงอายุมากกว่า สามสิบเก้า ปี อาชีพรับจ้าง ยาเสพติดหลักที่ใช้ยาบ้า ร้อยละ เก้าสิบสองจุดห้าศูนย์ รองลงมายาไอซ์ ร้อยละ ห้า และกัญชาร้อยละ สองจุดห้าศูนย์ จำแนกผู้ป่วยผู้ใช้ร้อยละ สิบสองจุดห้าศูนย์ ผู้เสพร้อยละ เจ็ดสิบ และผู้ติดร้อยละ สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ปัญหายาเสพติดที่พบส่วนใหญ่คือ ปัญหาครอบครัว การอยากรู้อยากลองของวัยรุ่น การถูกชักจูงจากเพื่อนฝูง และจากการทำงานหนัก มีแผนการขับเคลื่อนหมู่บ้านในการดูแลช่วยเหลือ ผู้ติดยาเสพติดในชุมชน โดยกำหนดมาตรการหมู่บ้าน เช่น การไม่จับกลุ่มมั่วสุมในจุดเสี่ยง และไม่จับกลุ่มรวมตัวเกินสองทุ่ม โดยมีชุมชนและคณะกรรมการหมู่บ้านในการเฝ้าระวังการสอดส่องดูแลจากชุมชนและคนในครอบครัว กรณีมีความจำเป็นต้องรับการรักษาโดยโรงพยาบาล โดยเฉพาะกรณีฉุกเฉิน หรือมีความรุนแรง หน่วยบังคับใช้กฎหมายจะเข้าช่วยดูแลระหว่างรักษา รวมทั้งการรับดูแลผู้ผ่านการบำบัดจากโรงพยาบาล มีการอบรมความรู้สร้างแกนนำในการดูแลช่วยเหลือผู้มีปัญหาจากยาเสพติดในชุมชนและครอบครัวดำเนินการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสร้างภาวะแวดล้อมเชิงบวกและการส่งเสริมสนับสนุนในการป้องกันปัญหายาเสพติดในกลุ่มเสี่ยง เยาวชน และให้ผู้ติดยาเสพติดได้ใช้ชีวิตในสังคม ร่วมกันอย่างปกติสุข ไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อชุมชน พร้อมทั้งส่งเสริมทางด้านการศึกษา และการประกอบอาชีพตามบริบท แนวทางแผนงานและข้อเสนอแนะจากชุมชน พร้อมความสมัครใจและความร่วมมือของผู้บำบัดโดยมีการติดตามดูแลช่วยเหลือ ทางตรงได้แก่การนัดพบหรือเข้าเยี่ยม ทางอ้อมได้แก่การสอบถามข้อมูลจากญาติ การติดต่อทางโทรศัพท์ โดยติดตาม สี่ เดือนจำนวน เจ็ด ครั้ง ได้แก่เดือนที่ หนึ่ง ทุกสัปดาห์ จำนวน สี่ ครั้ง และเดือนที่ สองถึงสี่ เดือนละ หนึ่ง ครั้ง จำนวน สาม ครั้งโดยการเยี่ยมทุกครั้งจะมีการตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะ หากพบผู้บำบัดตรวจพบสารเสพติดในปัสสาวะ สอง ครั้ง จะให้เข้าศูนย์บำบัดของหมู่บ้านตามมาตรการที่แต่ละหมู่บ้านกำหนด บวชสามเณรเพื่อขัดเกลาจิตใจ และบำเพ็ญประโยชน์ในศาสนสถาน เป็นเวลา สิบห้า วัน หากเข้าศูนย์บำบัดของหมู่บ้านแล้ว ยังตรวจพบสารเสพติดในปัสสาวะ จะนำเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายต่อไป และหากเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายแล้ว ยังตรวจพบสารเสพติดในปัสสาวะ ครอบครัวของผู้ที่ใช้สารเสพติดที่กู้เงินกองทุนของหมู่บ้าน จะต้องเสียดอกเบี้ยเงินกู้ เพิ่มอีกจำนวนร้อยละห้า ของจำนวนดอกเบี้ยเงินกู้เดิม หรือครอบครัวที่มีสมาชิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด จะไม่ได้รับการช่วยเหลือจากสวัสดิการของหมู่บ้านทุกกรณีจากการดำเนินงานในช่วงสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่อนข้างมีปัญหาในการติดตามเยี่ยม เพราะนอกจากการให้คำปรึกษา การเข้าถึงปัญหาของผู้บำบัดแต่ละราย เพื่อวางแผนการช่วยเหลือแล้ว ยังต้องดำเนินงานตามมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ เพื่อเฝ้าระวังป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ทั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากผู้บำบัด ครอบครัว และภาคีเครือข่ายหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคประชาสังคม เช่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดระดับอำเภอ การพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอเป็นอย่างดี และพร้อมที่จะพัฒนากระบวนการบำบัดฟื้นฟู ผู้ใช้ยาเสพติดโดยมีชุมชนเป็นฐาน ตามวิสัยทัศน์การดำเนินงาน ชุมชนวิถีใหม่ ใส่ใจป้องกันภัยจากยาเสพติด เพื่อเตรียมความพร้อมในการเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ เป็นหมู่บ้านต้นแบบให้กับชุมชนอื่นต่อไป อำเภอวังโป่ง ขอบคุณค่ะ